ตะเวนขับรถแท็กซี่ ส่งคนดี ยังมีเรื่อยมา
จะเป็นอย่างไรถ้าอู๊ดเป็นต่อมาเป็นคนขับแท็กซี่
พี่ปาดไปเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ <laughs> ใจเย็นนะ
และผู้โดยสารสุดพิเศษคนนี้คือใคร ติดตามชมได้ในคิดเปลี่ยนโลกพฤหัสนี้ ห้าโมงยี่สิบ